สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ๆขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดนะ พี่สามารถโทรหาหนูหรือว่า add ไลน์มาได้จ้ะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะพี่จ๋าวันนี้หนูได้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมมานะจ๊ะพี่เล่มนี้สวยงามมากนะ อันนี้ไม่ใช่งานจ้ะพี่น่าจะทำมาจากกระดูกจ้ะพี่จ๋านะคะพี่ดูความเก่าของปลอกมีดนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ความเก่าจ้ะพี่สวยจริงๆจ้ะพี่นะคะ อันนี้คือด้ามนะจ๊ะพี่นะคะ นี่คือสภาพด้านในจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่านะ เป็นทรงปลายแหลมจ้ะพี่จ๋าสนิมติดเต็มอย่างนี้นะพี่ สนิมติดเต็มอย่างนี้ค่ะพี่ขาพี่ขารายการนี้นะหนูขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะเล่มนี้หนูขอไว้ที่ 1,800 บาทลอกห้องก่อนดิ หนูขอไว้ที่ 1,800 บาทปลายทาง 50 บาทพี่นี่คือสันมีดจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าของสนิมนะ ติดมือแม่ค้าติดเหมือนมีดจะเป็นทรงปลายแหลมนะจ๊ะพี่มีดจะเป็นทรงปลายอย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋าถ้าเกิดว่าสนใจยังไงนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดนะ พี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์จ้ะพี่ 0840659180 จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์จ้ะพี่ค่ะแม่ค้าใช้เบอร์เดียวกันนะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะ1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทพี่ดูข้างในนะ พี่ดูความเก่าของปลอกมีดนะ ดูเก่ามากจ้ะพี่นะคะ 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะ ตะกรุดเก่าไม่ทราบนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 500 บาทจ้ะพี่นะคะ อันนี้ไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะพี่นะคะ 500 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นแหวนนะพี่เป็นแหวนหลวงปู่หมุนนะ ใช่ปะปู่หมุนแหวนหรือเปล่า เอาแหวนจ้ะพี่ เป็นแหวนหลวงปู่หมุนพร้อมถุงจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากนะ พี่จ๋ารายการนี้หนูเปิดแบ่งปันนะ หนูให้600 บาทจ้ะ หนูให้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นแหวนหลวงปู่หมุนจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเนื้ออะไรจ้ะพี่นะคะ หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะคะ พี่นะคะ รายการนี้นะคะ พี่หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นแหวนหลวงปู่หมุนนะจ๊ะพี่นะคะ ตรงถุง เนี่ยค่ะพี่ หลวงพ่อกวยจ้ะพี่หลวงปู่หมุนนะเนี่ยมี2หลวงพ่อนะ600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็น จิ้งจกสองหางจ้ะพี่ขออภัยจ้ะเป็นจิ้งจกสองหางนะเลื่อมกรอบพลาสติกจ้ะพี่มีห่วงนะนั่นจะมีน้ำมันนะจ๊ะพี่นะคะพี่จ๋ารายการนี้ค่ะพี่หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นจิ้งจกสองหางจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นตะกรุดคุ้มข้างหลวงพ่อทองสุขนะรายการนี้ขอไว้ที่600 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตะกรุดคุ้มข้างหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จะเป็นตะกรุดนะเป็นตะกรุดของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะมีห่วงจ้ะพี่จ๋ารายการนี้700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทแม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะคะพี่นะคะ แม่ค้าไม่ทราบเนื้อจ้ะพี่นะคะรายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่ขอโทษจ้ะพี่700 บาทจ้ะ เป็นตะกรุดมีห่วงสองข้างนะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะรายการนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อกลัวเลยจ้ะพี่นะคะ 700 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่เม็ดนี้นะจะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ เม็ดนี้จะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้นะหนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะหนูขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะรายการนี้จ้ะพี่เป็นหลวงปู่ดูนะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะวัดสแกนะพี่เป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะเปิดมาด้านในจ้ะพี่จ๋าจะมีเหรียญหลวงปู่ดูอยู่3องค์นะพี่นะคะ ตรงนี้จะเขียนว่าอะไรเอ่ยวัดสแกตำบลธนูอำเภออุทัยจังหวัดอยุธยาพศ2522จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะดึงมานะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะพี่ดูความสวยความเก่านะเป็นของหลวงปู่ดูนะพี่นะคะรายการนี้นะจ๊ะพี่ได้ไหมคะขอไว้ที่เงิน800 บาทจ้ะ พร้อมกล่องนะพี่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นกล่องปูดูนะพี่ๆคนไหนสนใจยังไงนะพี่แล้วภาพไม่ชัดนะพี่แอดไลน์จ้ะพี่0840659180จ้ะพี่จ๋า800 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ พร้อมกล่องสวยๆจ้ะพี่800 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อสวัยนะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อสวัยจ้ะพี่นะคะหนูขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะหนูขอไว้ที่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อสวัยจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่นะคะ สวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ 1,200 บาทจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์นะ 1,200 บาทจ้ะเบี้ยแก้จ้ะพี่หลวงปู่รอด วัดนายดงอันนี้ดังเสียงกิ่งนะ ดังเหมือนมีกิ่งเหมือนกิ่งหลุดหรือเปล่าไม่มั่นใจจ้ะพี่ปกติจะหน่วงๆนะ แต่อันนี้เหมือนกิ่งหลุดหรือเปล่าไม่มั่นใจมีได้ด้วยพี่นะคะ เก่ามากจ้ะพี่มีห่วงนะ ห่วงเชือก พี่จ๋า700 บาทจ้ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นพ่อทวดจ้ะพี่องค์เล็กนะพี่พ่อทวดองค์เล็กนั้นนะเป็นเนื้อว่านจ้ะพี่จ๋านะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะ พ่อทวดองค์นี้หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเนื้อว่านจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่ สวยๆค่ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นพ่อทวดนะ600 บาทจ้ะเม็ดขนุนจ้ะพี่600 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นเม็ดขนุนนะคะพี่หน่วงๆนะไม่ได้เบามากไม่ได้หนักมากจ้ะพี่นะคะ600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นพ่อทวดจ้ะ เป็นเนื้อกระไหลทองจ้ะพี่เป็นน่าจะโลหะนะมีใบมียันพร้อมนะไม่ใช่ค่ะพี่มีใบคาถานะนะจ๊ะพี่ สวยงามมากจ้ะพี่ด้านหลังเป็นหลังหนังสือนะพี่นะคะ วัดช้างให้จ้ะพี่นะคะเป็นรันเป็นหลังยันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ พร้อมถุงซิปจ้ะพี่ พร้อมถุงซิปนะนะคะ พี่จ๋า600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่นะคะ รายการนี้นะพี่800 บาทจ้ะพี่นะคะ 800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะพี่800 บาทจ้ะพี่จ๋าพระชัยจ้ะพี่ได้มาคู่นะได้มาคู่อันนี้คือตัวที่1นะจ๊ะพี่นะคะความยาวนะจ๊ะพี่ความยาวนะความยาวจะอยู่ที่ประมาณ6ค่ะ ส่วนสูงไอความยาว6นะความกว้างประมาณเกือบ3 นิ้วจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋า 1,000 บาทพอจ้ะพี่ 1,000 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นพระชัยนะนี่คือใต้ฐานจ้ะพี่พี่ดูความเก่าจ้ะพี่นี่คือใต้ฐานนะคะพี่ขานะคะมีห่วงด้วย นะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆนะพี่นะคะสวยๆแบบนี้จ้ะพี่สภาพเก่าๆจ้ะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้นะหนูขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์จ้ะพี่นะคะเป็นพระชัยค่ะพี่ขา 1,000 บาทจ้ะอันนี้คือองค์ที่1นะส่วนองค์ที่2ค่ะพี่องค์ที่2จ้ะพี่เช่นกันจ้ะพี่ 1,000 บาทจ้ะความสูงความกว้างน่าจะเท่ากันมั้งคะพี่เดี๋ยววัดให้ดูอีกทีนะเพื่อความมั่นใจนะจ๊ะพี่ความสูงจ้ะพี่6จากความกว้างค่ะพี่โอเคจ้ะพี่จ๋าอันนี้ประมาณ เท่ากันจ้ะพี่นะคะ นี่คือใต้ฐานจ้ะพี่ นี่คือใต้ฐานจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้จ้ะพี่ 1,000 บาทจ้ะพี่ 1,000 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ภาพไม่ชัดพี่ลายจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นี่คือองค์ที่2นะจ๊ะพี่องค์ที่2นะ 1,000 บาทจ้ะ มาจ้ะพี่องค์เล็กๆต่อนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับคุณลูกค้า เป็นพระร่วงค่ะพี่พี่จ๋าหนูได้มา2องค์นะหนูได้มา2องค์จ้ะพี่นี่คือองค์ที่1จ้ะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะจ๊ะพี่เนื้อจะออกสีทองอย่างจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะนี่คือองค์ที่1จ้ะพี่จ๋า700 บาทจ้ะองค์ที่2จ้ะพี่เช่นกันจ้ะพี่จ๋าเหมือนกันเลยจ้ะพี่นะคะพอดีแม่ค้าได้มาคู่กันนะคะพี่คุณลูกค้าจะปิดคู่จะปิดเดี่ยวคุณลูกค้าสามารถแจ้งแม่ค้าได้นะ1 2แจ้งได้จ้ะพี่นะคะถ้าเอ็นดูแม่ค้าก็ปิด2องค์ก็ได้ค่ะพี่ขานะคะด้วยความปรารถนาดีจากแม่ค้านะจ๊ะพี่นะคะองค์นี้คือองค์ที่2จ้ะพี่700 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้เป็นพระท่ากระดานจ้ะพี่จ๋าเป็นท่ากระดานนะแต่ไม่ทราบพิมพ์นะออกเนื้อออกสลิมแดงจ้ะพี่พี่จ๋าขอไว้ที่800 บาทจ้ะ ขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่นะคะมีอยู่3ปางนะ1 2 3จ้ะ เนื้อจะออกสลิมแดงอย่างที่คุณลูกค้าเห็นจ้ะพี่จ๋านะคะ อันนี้แม่ค้าก็ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรค่ะพี่นะคะแม่ค้าไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะแต่รู้ว่าเป็นพระท่ากระดานนะรายการนี้จ้ะพี่800 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นปิดตาปลูกไข่จ้ะ เป็นปิดตาปลูกไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่จ๋าพร้อมกรอบพลาสติกเก่าๆจ้ะพี่จ๋าด้านหน้าลงรักทองนะพี่600 บาทจ้ะ หลวงพ่อปานขี่ไก่จ้ะพี่นะคะ หลวงพ่อปานขี่ไก่จ้ะพี่จ๋านะคะเปิดหน้าเปิดหลังนะเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600 บาทจ้ะปิดตาจ้ะพี่ไม่ทราบที่นะองค์นี้แม่ค้าไม่ทราบที่นะคะพี่เริ่มกรอบพลาสติกนะ มีห่วงจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทเช่นกันจ้ะ ปิดตาไม่ใช่พี่หลวงพ่อทวดจ้ะพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะขอโทษจ้ะพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะเนี่ยค่ะ เม็ดแตงพ่อทวดจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นเหรียญ ไม่ทราบนะเขียนว่าวัดบางละหงนะอันนี้วัดบางละหงนี่แม่ค้าไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ พลาสติกนะพี่เปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะส่วนเหรียญนี้ค่ะพี่เป็นเหรียญรูปไข่นะหลวงพ่อไปจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อไปจ้ะพี่500 บาทจ้ะชินาราจ้ะพี่ ชินาราจ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้นะคะพี่หลวงปู่เผือกนะ รายการนี้จ้ะพี่หนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่รุ่นลอยน้ำจ้ะพี่จ๋า500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดรุ่นลอยน้ำนะพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นหลวงพ่อเงินจ้ะพี่อยู่ในกรอบนะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์นะแม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะรายการนี้จ้ะพี่จ๋าแม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ หลวงพ่อเงินนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่เป็นเหรียญพ่อเดิมจ้ะพี่รายการนี้600 บาทนะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะคุณลูกค้านะคะเขียนว่าวัดหนองโพพศ2482จ้ะพี่นะคะ พี่จ๋า600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นกาลาราหูอมจันทร์จ้ะพี่นะคะ600 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นราหูอมจันทร์จ้ะเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะ500 บาทจ้ะพี่มีรอยจานนะ ลูกค้าจ๋ารายการนี้มีรอยการลูกค้าต้องสังเกตดูดีๆนะจ๊ะนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่นะคะ จับขอบค่ะพี่ จับขอบนะคะ รายการนี้นะพี่ขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าสมเด็จองค์ที่1จ้ะนะคะ สมเด็จองค์ที่1นะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ รายการนี้จ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะรายการนี้สมเด็จองค์ที่2จ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าปิดตาปู่นาคจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันนะพี่ รายการนี้นะจ๊ะ500 บาทจ้ะพี่หลวงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะ พ่อทวดจ้ะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์นะพี่แต่เนื้อสวยงามมากเลยนะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์จ้ะพี่นะคะเนื้อสวยงามจ้ะพี่นะคะรายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นปิดตาหลังแบบจ้ะพี่ฝังตะกรุดจ้ะ รายการนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นปิดตาหลังแบบฝังตะกรุดนะพี่500 บาทจ้ะไอ้600 บาทจ้ะพี่เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่หลังยันนะรายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่ออะไรเอ่ยหลวงพ่อแช่มไหมเขียนว่าภูเก็ตจ้ะพี่ภูเก็ตนะ พี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ น่าจะพ่อแช่มแหละค่ะพี่พ่อเขียนว่าภูเก็ตนะ รายการนี้พี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะพี่ว่าขอบันไดอิฐจ้ะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่หลวงพ่ออีจ้ะห่วงเชื่อมนะหลวงพ่ออีนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่จ๋าวัดหนองโพนะจ๊ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่500 บาทนะพี่นะคะปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาปู่ยิ้มจ้ะพี่ ปิดตาปู่ยิ้มนะคะพี่ขานะคะรายการนี้นะพี่หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้เป็นพระไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่นะคะ เป็นพระไม่ทราบที่นะพี่รายการนี้ค่ะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อทบจ้ะพี่วัดชนแดนจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะพี่รูปหล่อพ่อทบจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่เนื้อว่านนะสบู่นะพี่พิมพ์ฉลูดหรือเปล่าจ้ะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่โอเคนะคะพี่ขาสนใจองค์ไหนนะคะพี่ถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่จ๋า EP นี้มีแค่นี้นะคะพี่ฝากพี่ๆกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่สวัสดีค่ะ